ฝึกเป็นโค้ชให้ลูกในช่วงที่ลูกของเรากำลังอยู่ในช่วงวัยแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายเคสที่เข้ามาปรึกษาครูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องในวัยนี้เนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองสูง ทักอะไรเตือนอะไรไม่ได้เลย โอ้โห ปัญหา 108 เคสมากค่ะ ที่ครูได้รับมา คุณพ่อคุณแม่คะ เราต้องยอมรับว่าโลกนี้มันหมุนไปไวมาก บางคนเนี่ยเขาเลือกทางเดินชีวิตในเบื้องต้นของตัวเองได้แล้วนะ และที่ผ่านมานะคะ มีน้องๆหลายคนค่ะ ที่อยากจะลงเรียน private coaching กับครูนะคะ เชื่อไหมคะว่าน้องๆนั่นแหละเป็นคนที่อยากเรียน ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่บังคับแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นยุคสมัยนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องฝึกเรียนรู้ลูก และสำคัญที่สุดคือฝึกเป็นโค้ชให้ลูกค่ะ การเป็นโค้ชให้กับลูกคืออะไรบ้าง ฝากเอาไว้ 3 ข้อแบบนี้ค่ะ 1 ค่ะ คือพ่อแม่ต้องรู้จักการฟังและสังเกตลูกให้เป็นค่ะ การฟังที่ดีคือการฟังไปถึงความรู้สึกของลูกลึกๆจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่คุณพ่อคุณแม่ฝึกการฟังให้ลึกมากยิ่งขึ้น จะทำให้ลูกมีความรู้สึกว่านี่คือพื้นที่ปลอดภัยของพวกเขาค่ะ และ 2 ก็คือในเรื่องของการถามค่ะ คุณพ่อคุณแม่นอกจากการฟังแล้วคุณพ่อคุณแม่อาจจะถามลูกก็ได้ค่ะว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยลูกมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคำถามพวกนี้ค่ะ จะทำให้น้องๆที่เขากำลังอารมณ์หงุดหงิดพลุ่งพล่านได้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และ 3 ค่ะ คือเรื่องของการสะท้อนกลับหรือว่าการ feedback ในมุมของลูก ไม่ใช่มุมของเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ชอบเอาตัวเราไปเป็นบรรทัดฐาน เพราะนั้นข้อนี้หมายถึงว่าพอเราฟังลูกแล้ว เราถามลูกแล้ว เราสามารถสะท้อนกลับหรือ feedback ได้ว่าอ๋อโอเค จากที่แม่จากที่พ่อได้ยินแบบนี้ หนูต้องการให้เรื่องราวนี้ดำเนินไปแบบนี้ หรือหนูมีวิธีการรับมือแบบนี้ใช่ไหม แล้วถ้าอย่างนั้นอยากให้พ่อแม่ช่วยอะไรได้บ้าง อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ กลับมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับลูกๆมากยิ่งขึ้นในยุคสมัยนี้ค่ะ มาร่วมสร้างพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยกันกับครูแอน Image Power นะคะ